ถูกต้องค่ะถูกต้องหนูว่าจอดรออยู่ใช่คันนึงมาจากไหนไม่รู้หนูงงหนูมีแค่พี่นะ
อีกอีกคันหนึ่งคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นพดลนพดล นี่ไงผม
ใช่มีแค่พี่ไง
ใช่
แล้วแล้วแล้วก็เบนซ์น่ะคือคือไอตัวเจ้าเบนซ์น่ะมันโทรมาหาหนูบอกว่าพี่เขาโทรหาพี่ป่านไม่ติด
แล้ว
แล้วเขาก็เบนซ์ก็ส่งเบอร์มาหา
ครับ
หนูก็เลยโทรกลับไปหาเขา
โอ้ยเสียงดัง
ถามว่าพี่อยู่ไหน ตอนแรกหนูยังไม่เห็นพี่ใช่ไหมหนูเห็นพี่เลี้ยวเข้าไปหนูก็คิดว่ามาส่งที่หนูเลยถามพี่อยู่ไหนเขาเลยบอกว่าอ๋อผมยังไม่ได้ออกครับพอดีผมโทรหาลูกค้าไม่ติด
ใช่
แต่พี่ก็โทรหาหนูติดนี่
ใช่
แล้วหนู
คุณลูกค้ายิงงานครั้งหนึ่งแต่ทีเนี้ย ไลน์แมนกดได้พร้อมกันสองคน
หนูก็เลยบอกเขาไปว่างั้นขอโทษทีนะคะพอดีไลน์แมนอยู่ที่หนูแล้วคนนึง
งั้นคุณลูกใช่ใช่งั้นคุณลูกค้าเอาเอาคนที่ที่ที่อยู่ในแอปของลูกค้าถูกแล้ว
คือ ใช่ใช่ หนูก็เลยงงว่าทำไมมันเขาก็เลยถามหนูว่ากดสองครั้งหรือเปล่ามันก็ขึ้นที่ผมนะหนูก็เลยบอกหนูไม่ทราบมันขึ้นที่หนูคนเดียว
หน้า อืม งั้นน่าเป็นที่ระบบเพราะว่าเราน่าจะกดพร้อมกันสองคนแต่ผม เขาเรียกว่าอะไรติดติดก่อนอ่ะได้ก่อนนะใช่
โอเค โอเคค่ะ
โอเคเรียบร้อยนะครับคุณลูกค้าจ่ายหมดแล้วเนาะไปส่งที่คอร์ซอนใช่ไหมครับ
ได้ โคโลซอนค่ะตามนั้นเลยค่ะ
แต่ว่าคุณคุณเบนซ์เขาอยู่บ้านใช่ไหมล่ะครับไปกดกิ่งได้เลยไหม
ใช่ใช่ใช่ โอ้ยนี่ไงพี่มันขึ้นสองอันจริงๆด้วย
น่ะ
แต่เวลามันเป๊ะเดียวกันเลยนะใช่เหรอ
อ่าใช่น่าจะเป็นที่ระบบงั้นคุณลูกงั้นต้องรบกวนคุณลูกค้าแล้วแหละ
เอานี่ไง
อ่าคนหนึ่งถูก
อ่าหนูกบ อันนี้คือไม่ใช่พี่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนผมใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
<laughs> อย่างนั้นเนาะ
นี่อ่ะพี่สามศูนย์หนึ่งอ่ะ
ชื่อคือใครอ่ะ
ณัฐวุฒิอ่ะไม่ใช่นะ
อันนั้นพูดไม่ใช่แล้วอ่าได้เลยครับ มั่นใจเดี๋ยวลูกค้ายกได้เลยครับ
ขอโทษ โทษทีนะคะพี่ไม่ได้ตั้งใจแต่มันจะเป็นนาทีเดียวได้ไงงง
<laughs> ไม่หรอกน่าจะ เป็นที่แอปอะครับต้องต้องยกคนหนึ่งโอเคยกแล้วคนเหลือคนเดียว
โอเคค่ะ
สวัสดีครับคุณลูกค้าผมจากไลน์แมนนะครับ อ่าคุณลูกค้าจะส่งที่หมู่บ้านโคลาซอนนะครับโอเคครับผมประมาณไม่เกินสิบห้านาทีนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ โอเคครับก็จบงานสำหรับวันนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับหนึ่งทุ่มห้าสิบเจ็ดนาที กับยอดนะครับรายได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย สี่สิบห้าบาทสิบสตางค์นะครับ wallet เหลือเท่าไหร่เนี่ย wallet เหลือเก้าสิบห้าบาทเองวะ เมื่อกี้ก็ มีปัญหาผิดพลาดทางเทคนิคกับลูกค้า เล็กน้อยนะครับ ทำให้ลูกค้าเรียก ออเดอร์สองครั้งโดยที่ลูกค้าไม่รู้ตัวนะครับ ลูกค้าก็มั่นใจว่าลูกค้าเรียกครั้งเดียวนะครับ ทั้งไรเดอร์อีกคนนึงกับผมก็ ยืนยันตรงกันว่าลูกค้าครับน่าจะกดเบิ้ลนะครับก็กลายเป็นสองออเดอร์นะครับ ทีนี้ก็กลายเป็นงานงานเดียวนะครับมาสองคนเลยนะครับแต่เผอิญนะครับผม มาก่อนนะครับไวกว่าอยู่ใกล้กว่านะครับ ก็ทำให้ไรเดอร์อีกคนนึง พลาดโอกาสที่จะรับงานนี้ไปนะครับก็ ยังดีนะครับที่ลูกค้ายกเลิกออเดอร์ได้นะครับไม่งั้นถ้ารอให้ call center ยกเลิกนะครับก็ประมาณอีก ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่งั้นงานจะเข้านะครับและโชคดีมากที่ ที่เป็นผมนะครับมาถึงที่หมายก่อนนะครับ แล้วลูกค้าก็ เห็นผมในแอปก่อนนะครับก็เลยทำให้ผมได้ออเดอร์นี้ไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับเตรียมตัวกลับบ้านนะครับตอนนี้ก็ ทุ่มห้าสิบแปดจะสองทุ่มแล้วนะครับ ครับ เข้าบ้านพักผ่อนนะครับช่วงนี้โควิดนะครับ งดออกจากบ้านนะครับหลังสามทุ่มนะครับร้านปิด สองทุ่มนะครับ